ฝรั่งอึ้งตาแตก เห็นคลิปทหารพรานไทย บุกเคลียร์สนามเพาะ ยุทธวิธีเป๊ะ จนนึกว่า NATO มาเอง วันนี้นะครับ มีประเด็นร้อนๆจากโลกออนไลน์มาฝากกันอีกแล้วครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคลิปวิดีโอ การปฏิบัติงานของพี่ๆทหารพรานไทยเรานี่เองครับ ที่กำลังเข้าเคลียร์พื้นที่บุกยึดแนวบังเกอร์ของฝั่งกัมพูชาครับ บอกเลยว่าคลิปนี้พอชาวต่างชาติเขาได้เห็น หลายคนถึงกับอึ้งครับ บางคนบอกว่าบรรยากาศมันเหมือนย้อนกลับไปดูหนังสงคราม ยุคสงครามเย็นเลย บางคนก็ชมเปาะเลยว่าทหารไทยเราของจริง สื่อสารกันแม่นยำ ยุทธวิธีเยี่ยม แถมยังเอาไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานระดับโลกอย่าง NATO อีกด้วยครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง แล้วชาวต่างชาติเขาจะพูดถึงทหารไทยว่ายังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดู comment ต์นะครับ ก่อนอื่นขอบอกที่มาที่ไปของคลิปนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ต้นฉบับมาจาก Facebook ของคุณชีวิตจะสอนชีวิตนะครับ ซึ่งพี่เขาเป็นเจ้าของคลิป เขาเป็นทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้างานจริงครับ ต่อมาก็มีสมาชิกในเว็บไซต์ Reddit นำวิดีโอไปโพสต์ต่อ โดยระบุหัวข้อว่ากองกำลังไทยกำลังเคลียร์สนามเพาะทหารกัมพูชาด้วยปืนไรเฟิล M16A1 ภาพในคลิปเนี่ยจะเผยให้เห็นการปฏิบัติงานของทหารพราน2นายครับ ที่กำลังรุกคืบเข้าเคลียร์พื้นที่อย่างระมัดระวัง มีการขว้างระเบิดเข้าไปในบังเกอร์เพื่อเคลียร์เป้าหมาย แถมในคลิปนะครับ ยังมีการตัดสลับภาพมุมสูงจากโดรนที่คอยบินสังเกตการอยู่ด้วย เรียกว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ ผสมผสานกับยุทธวิธีที่เข้มข้นเลยทีเดียวครับ ส่วนตัวผมนะครับ พอได้ดูคลิปนี้แล้ว บอกตรงๆเลยว่าขนลุกครับ มันคือการปฏิบัติงานจริงๆ และคงมีความกดดันสูงมาก แต่พี่ๆทหารพรานเขาดูนิ่งมากนะครับ และเป็นงานสุดๆ จังหวะเคลื่อนที่การระวังหลังให้กัน มันแสดงให้เห็นเลยว่าผ่านการฝึกมาอย่างหนักแน่นอนครับ ซึ่งความรู้สึกนี้ก็ตรงกับความคิดเห็นของชาวต่างชาติส่วนใหญ่เลยนะครับ เพราะหลังจากที่ฝรั่งเขาได้ดูคลิป ภาพรวมคือเขาค่อนข้างทึ่งในศักยภาพของทหารไทยเราครับ หลายคนมองว่าไทยเรามีความเหนือกว่าทั้งเรื่องอาวุธและการฝึกฝน บางคนวิเคราะห์ไปถึงว่าไทยเรามีการฝึกร่วมกับชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐบ่อยๆ ทำให้รูปแบบการรบดูทันสมัย และเป็นระบบระเบียบมากกว่าฝั่งคู่กรณีครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าชาวเน็ตต่างชาติเขาจะมีความคิดเห็นต่อคลิปนี้ว่ายังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ คอมเมนต์จากชาวต่างชาติท่านแรกนะครับ เขาบอกเลยว่า นี่มันเริ่มดูเหมือนจะเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การปะทะกันตามแนวชายแดนแล้วนะเนี่ย แต่ก็มีคนเข้ามาแย้งพร้อมกับวิเคราะห์ยาวเหยียดเลยครับว่าไม่ล็อกมันก็แค่การปะทะกันตามแนวชายแดนนั่นแหละ พวกเขาเพิ่งเซ็นสัญญาหยุดยิงกันไปเอง กัมพูชาน่ะเหรอเทียบชั้นกับไทยไม่ได้เลยกองทัพไทยมีขนาดใหญ่กว่า 5 เท่าและมีงบประมาณมากกว่า 10-20 เท่าไทยครองความได้เปรียบทางอากาศและกวาดล้างยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาไปได้เยอะทหารไทยได้รับการฝึกมาดีมากใช้อุปกรณ์เก่าของอเมริกาถึงจะไม่ทันสมัยที่สุดในอาเซียนถ้าเทียบกับสิงคโปร์นะแต่ไทยเรียนรู้บทเรียนจากยูเครนและนำโดรนมาใช้สนับสนุนพวกเขาฝึกร่วมกับพันธมิตรบ่อยมากทั้งสิงคโปร์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเลเซียและอเมริกาในคอบบาโกส่วนกัมพูชานั้นค่อนข้างโดดเดี่ยวผู้นำพยายามจะตีตัวออกห่างจีนแล้วหันไปหาตะวันตกมากขึ้นแต่กองทัพกัมพูชายังดูแย่อยู่เลยทหารใส่รองเท้าแตะกับปืนอากาสนิมเคอะ คอมเมนต์ต่อมาครับแซวเรื่องอาวุธใหม่ๆของฝั่งกัมพูชาครับเขาบอกไว้ว่าเมื่อก่อนกองทัพกัมพูชาเคยให้นักท่องเที่ยวลองยิงปืน AK สะอาดๆหรือแม้แต่ RPG เพื่อแลกเงินดอลลาร์ที่เสียมราฐผมเดาว่าพวกนายพลคงเก็บปืนดีๆใหม่ๆเอาไว้ทำเงินตรงนี้แหละมาดูมุมมองเรื่องประสบการณ์หน้างานกันบ้างครับท่านนี้บอกไว้ว่าดูเหมือนไทยจะได้รับประสบการณ์ภาคสนามจริงๆที่ดีมากเลยนะส่วนกัมพูชาดูจะหลุดฟอร์มไปหน่อยในสถานการณ์นี้มีใครรู้ไหมว่ากัมพูชาเขาจัดรูปแบบการรบตามใครของไทยเนี่ยดูจะชอบอเมริกามากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์จากคนที่อ้างว่าเคยมาฝึกร่วมกับทหารไทยด้วยตัวเองเขาบอกไว้ว่าผมเคยฝึกหน่วยทหารไทยเรื่องการรบระยะประชิดเมื่อหลายปีก่อนพวกเขาอาจจะขาดอุปกรณ์ที่ทันสมัยสุดๆแต่พวกเขามีความรู้มีประสิทธิภาพและมีความสามารถมากพวกเขาซ้อมโดยไม่ใช้กระสุนบ่อยมากเพื่อไม่ให้เปลืองกระสุนดังนั้นการที่พวกเขาทำได้ดีที่สุดด้วยทรัพยากรที่มีจำกัดมันเลยทำให้ผมประทับใจพอดูเลยละ อีกท่านนะครับที่เคยทำงานร่วมกับทหารไทยก็กล่าวชื่นชมเช่นกันครับก็บอกไว้ว่ากองทัพไทยเนี่ยเป็นกองกำลังที่ประมาทไม่ได้เลยนะผมเคยทำงานกับพวกเขาหน่อยนึงผมเคารพพวกเขาจริงๆและวัฒนธรรมของพวกเขาก็เจ๋งสุดๆด้วย พอพูดถึงไทยนะครับเรื่องอาหารการกินก็ต้องมาครับอย่างคอมเมนต์นี้เขาบอกไว้ว่าอาหารของพวกเขาก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะดูเป็นประเทศที่เท่และน่าสนใจโดยรวมแล้วเป็นประเทศที่อยู่ในลิสต์ที่ผมต้องการจะไป มีคนสงสัยเรื่องยุทธวิธีแบบจีนครับว่ากัมพูชาจะมีกำลังพลเยอะเหมือนจีนไหมเขาบอกไว้ว่าผมไม่รู้เรื่องกลยุทธ์และสงครามเท่าไหร่แต่รู้ว่าจีนชอบรบแบบไหนอยากรู้ว่ากัมพูชามีทหารเยอะขนาดที่จะถมคนเข้าใส่สงครามได้ไหม ก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ก่อนหน้านี้นะครับเพื่ออธิบายเรื่องประสบการณ์รบของจีนครับเขาบอกไว้ว่าจริงๆแล้วจีนมีประสบการณ์รบจริงน้อยมากตั้งแต่ยุค 50 เป็นต้นมานอกจากแพ้สงครามชายแดนให้กับเวียดนามและการปราบจลาจลนิดหน่อยในแอฟริกาพวกเขาก็ไม่มีกำลังพลที่มีประสบการณ์จริงๆหลงเหลืออยู่เท่าไหร่หรอกแต่แน่นอนว่าพวกเขามีอุตสาหกรรมอาวุธที่แข็งแกร่งนะ ส่วนคนนี้นะครับก็มาตอบเรื่องสภาพกองทัพกัมพูชาครับก็บอกไว้ว่าไม่เลยกองทัพกัมพูชาน่าเห็นใจทหารประจำการมีแค่ 7-8 หมื่นนายฝึกค่อนข้างแย่ประเทศบอบช้ำจากสงครามกลางเมืองในยุค 70-80 และไม่เคยฟื้นตัวจริงๆสักทีจีนลงทุนไปเยอะในกัมพูชาแต่ก็ไม่ค่อยสำเร็จเพราะการคอร์รัปชันแถมจีนก็ไม่ได้ช่วยกัมพูชาเท่าไหร่หรอกในความขัดแย้งรอบนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับวิเคราะห์เรื่องหลักนิยมของทหารกันบ้างครับท่านนี้บอกไว้ว่ากัมพูชาใช้หลักการทหารตามแบบสหภาพโซเวียตและเวียดนามโดยมีจีนเป็นผู้ส่งอาวุธและอุปกรณ์หลักรวมถึงเป็นผู้ฝึกซ้อมแต่การฝึกนี้เอามาใช้จริงได้ไหมก็ไม่เชิงกองทัพส่วนใหญ่ของกัมพูชาเหมือนกองกำลังติดอาวุธจนๆมากกว่าพวกเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรบกับภายนอกแต่เน้นรักษาความมั่นคงภายในระบอบมากกว่า มีคนเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆเลยครับระหว่างไทยกับกัมพูชาเขาบอกไว้ว่ากองทัพไทยก็เหมือนกับ NATO ส่วนหน่วยรบพิเศษเนี่ยเขาว่ากันว่าเจ๋งมากนะส่วนกัมพูชาเนี่ยเหมือนกับทีมกีฬาทีมสำรองระดับโรงเรียน คอมเมนต์ต่อมานะครับก็ยังเปรียบเทียบต่อเขาบอกไว้ว่านี่คือกองกำลังติดอาวุธในป่าปะทะกับสมุน NATO ชัดๆไทยอาจจะไม่ได้มีกองทัพที่ทันสมัยที่สุดแต่ถ้าเทียบกันแล้วไทยมีเทคโนโลยีที่ใหม่กว่ามีเงินและมีการฝึกที่ดีกว่าเยอะ คอมเมนต์นี้พูดถึงเรื่องตลกร้ายในอดีตครับที่ไทยเคยฝึกให้คนกัมพูชาเขาบอกไว้ว่าตลกดีเหมือนกันนะที่ไทยเคยฝึกให้กัมพูชามาเป็น10ปีมีบางเคสที่เจอร่างทหารกัมพูชาติดอาร์มพลล่มของกองทัพบกไทยด้วยนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกทหารระดับสูงส่วนพวกทหารชายแดนจะถูกเลี้ยงไว้แบบไม่ค่อยฝึกอุปกรณ์แย่ๆเพื่อกันการก่อรัฐประหาร กลับมาต่อเรื่องในคลิปนะครับท่านนี้ชอบจังหวะการโยนของขวัญครับก็บอกไว้ว่าจังหวะปาระเบิดนั้นสวยงามมากแถมเสียงปิ๊งของสลักระเบิดคือมันเพราะมาก คอมเมนต์นี้นะครับเป็นแฟนคลับปืนวินเทจถูกใจสิ่งนี้ครับเขาบอกไว้ว่าปืน M16A1 คือรุ่นที่หน้าตาดีที่สุดแล้ว ท่านนี้นะครับสังเกตความแตกต่างของคลิปวิดีโอทั้งสองฝั่งครับเขาบอกไว้ว่าคลิปของฝั่งไทยดูคล้ายกับคลิปการรบจากยูเครนเข้าไปทุกวันส่วนคลิปฝั่งกัมพูชาโชคไม่ดีที่ดูเหมือนพวกกองกำลังที่ไม่ได้รับการฝึกหรือไม่ก็ผู้ก่อการร้ายแต่ก็ถือว่าโชคดีของไทยที่จัดการพวกนั้นจนเละ คอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าดูเหมือนนั่ง time machine ย้อนเวลาเลยครับเขาบอกไว้ว่าความรู้สึกเหมือนผมไม่เคยออกจากสงครามเย็นเลยทั้งปืน M16A1 รถถัง M48 Patton เจอกับ T54 T55 รถเกราะ M113 ปืน AK47 และการรบในป่าเหมือนผมนั่ง time machine เลยให้ตายสิ ปิดท้ายด้วยคำชมเรื่องความเป็นมืออาชีพของทหารไทยครับเขาบอกไว้ว่าพวกเขาจูนกันมาเป๊ะมากสื่อสารดีคุ้มกันดียิ่งกดดันดีและดูใจเย็นมากทั้งที่มีเสียงปืนดังขนาดนั้นผมประทับใจเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่น่าภาคภูมิใจนะครับ ที่ชาวโลกเขามองเห็นศักยภาพและความเป็นมืออาชีพของทหารเรา ถึงแม้ว่าเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่ได้ล้ำยุคที่สุด แต่ฝีมือและหัวใจของพี่ๆทหารนั้นของจริงครับ ทุกคนฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีประสบการณ์อะไรอยากจะแชร์ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องดูคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวและคอมเมนต์เด็ดๆจากทั่วโลกแบบนี้อีก สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ